ฤดูจำศีล อ่า เขาเรียกว่าฤดูจำศีลก็คือหน้าหนาว เหมือนกันกับหมีเลย ว้าว ใช่ไหม เหมือนหมีใช่ไหม หมีพอถึงหน้าหนาวเขาก็จะไม่ออกหากินนะ เขาก็จะนอน นอน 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 บังออนเอาแต่นอน อันนี้ก็จะกลายเป็นบังออนแล้วฮะ มีแดดออกเขาก็ไม่ออกไป นอนอย่างเดียว ใช่ไหมคุณบังออน เปลี่ยนชื่อใช่ไหม เปลี่ยนเป็นบังออนแล้วใช่ไหม มันมันง่วงอะไรขนาดนั้นเหรอ มันมันง่วงเหรอ มันง่วงใช่ไหม ฮะ แมนบอ คุณออสติน บอกอาการหน่อยสิ คุณง่วงใช่ไหม <laughs> คุณง่วงใช่ไหม หรือว่าคุณงอนอะไรเนี่ย ฮะ คุณประท้วงจะเอาอะไรคะ <laughs> เอาอะไร ฮะ โอ้ย โอ้ย น่าสงสารเนาะ น่าสงสารจังเลยแมวตัวเนี้ย ชีวิตดีดี กินแล้วก็นอน เอาไหมผ้าห่ม ผ้าห่มเอาไหม เอาผ้าห่มไหม หึ เอาผ้าห่มไหมคะ หนาวไหม มีแดดออกอยู่เด้อ มีแดดออกอยู่เด้อ สนใจไหม สนใจไหมคะ หืม สนใจไหมท่าน หืม <laughs> นอนทั้งวันเลยอะ นอนทั้งวันเลยอะ เบื่อไหม ฮะ เบื่อไหมถามหน่อยเดี๋ยวอาการ ไอ้หมุนหมุนหมุนอย่างเงี้ยมันคืออะไรเนี่ย อยากรู้จังเลย ฮะ ไอ้หมุนหมุนเนี่ย <laughs> รำคาญบ่ รำคาญไหม รำคาญบ่ ตอบหน่อยสิ รำคาญไหม <laughs> อี แมวรำคาญ แมวรำคาญหมุนติ้วติ้วเลยอ่ะ โอ้ย ได้กวนแมวแล้วดีใจจังเลย มันง่วงขนาดนั้นเลยเหรอออสติน หึ ทำอะไรบ้างตอนกลางคืนน่ะ ฮะ ทำอะไรมั่ง อยากรู้ไหม ฮะ โอ้ย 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 <laughs> เงือดหลาย เงือดแมว แมวจำศีล ไม่ให้กวนใช่ไหม หืม ไม่ให้กวนใช่ไหม ไปแล้วเด้อสัน ไปแล้วเด้อ นอนอยู่นี่เด้อ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ <laughs>